เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมา เอ่อ ทำเสาสแฟกนัมมอสนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เป็นเสาเล็กๆนะครับ เหมาะสำหรับต้นไม้ต้นเล็กๆที่เขาต้องการไต่เสาขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราจะไปหาซื้อพวกเสากาบมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะใหญ่เกินไปนะครับ เราก็ลองต้องมาผลิตเอง ประดิษฐ์เองนะครับ โดยอุปกรณ์วันนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ นี่สแฟกนัมมอสนะครับ อันนี้ก็คือเราไปแช่ แช่น้ำ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็บิดเอาน้ำออกให้ ให้หมาดๆนะครับ อันนี้เป็นสแฟกนัมมอส ต่อมาก็จะมีตัวนี้ครับ อันนี้ผมใช้ก้านลูกโป่งนะ บางคนอาจจะใช้เป็น ตะเกียบก็ได้นะครับ หรือจะเป็นไม้ไผ่ ก็ได้นะครับ ก็คือความยาวแล้วแต่ เรา อยากจะให้ต้นไม้เขาไต่ไปถึงไหนนะครับ กระถางเล็กก็อาจจะ สั้นๆหน่อยนะครับ นี่ก้านลูกโป่งก็จะมีตัด เอ่อ อันนี้เป็นยาวหน่อยนะครับ คือ คือผมจะใช้กับต้นที่ยาว เอ่อ เข้าสูงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้านสั้นหน่อย อันนี้งอนิดนึง โอเค ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะทำนะครับ เราจะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใช้กับอันสั้นก่อนเนาะ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะมี อ่ะ มีอย่างหนึ่งลืม ก็คือเป็น เป็นเส้นด้ายนะครับ ตัวนี้เส้นด้ายเราจะใช้พันง่ายมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ ปึ๊บ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะ คลี่สแฟกนัมมอสออกมาก่อนนะครับ คือเราจะทำเป็นเสา แต่เราจะไปทำเป็นเสาที่มันไม่ใหญ่มากนะครับ เราจะทำเหมือน เออ เขาเรียกอะไรแหละ เหมือน เหมือนข้าวปั้นนะครับ ก็คือเอาเนี่ยไปตรงกลางเนาะ แล้วก็ปิดด้วยสแฟกนัมมอสล้อมไว้ครับ ทีนี้พอเราล้อมไว้อย่างนี้นะครับ เราจะทำให้มันอยู่ เราก็ใช้เส้นด้ายในการพันนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้ทำเป็นแบบเสาที่มันใหญ่หน่อยครับ เราก็ทำเป็นใช้ตัวท่อแป๊บก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เนี่ยครับ ก็คือม้วนพันเลย เนี่ยครับ อยากได้แน่นขนาดไหนก็ อยากได้ตรงไหนที่มันเพเยอออกมา เราก็อยากให้แน่นหน่อย แล้วก็ แล้วก็ อ่า พันหลายๆทบหน่อยอย่างเงี้ยครับ อืม มันก็ไม่หลุดนะครับ ง่ายมาก อืม อยากให้หัวมันอันนี้เนี่ยก็พันที่ตัวส่วนของหัวมันหน่อยนะครับ อ่า นี่ได้ส่วนหนึ่งละ ตรงไหนที่เขาเหมือนสแฟกนัมมอสเขาจะบางๆ แล้วก็เอาไปโปะครับ เอาไปโปะ ตรงไหนที่บางแล้วก็ไปโปะ แล้วก็เอาด้ายมาพันซ้ำ <laughs> อันนี้จะหนาไปเนาะ อ่า ถ้าเกิดมันหนา มันดูหนาไปเราก็อาจจะมีน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยบีบก่อน แล้วก็พันตัวสแฟกนัมมอสซ้ำ แต่อันนี้ก็คือเราก็ใช้เองปลูกเองในบ้านนะครับ อาจจะไม่ได้สวยมากนะ แต่ถ้าเกิดจะทำสวยเดี๋ยวก็ต้องปราณีตหน่อยเนาะ ก็ค่อยๆ เอ่อ ดูความหนาของเจ้าสแฟกนัมมอสไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ จะได้เสาที่มันขนาดเท่าๆกันทั้งเสา แบบนี้ผมลองใช้แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคทีเดียว เจ้าต้นไม้ก็เกาะดีนะครับ แล้วก็รากก็ทะลุสแฟกนัมมอสเลย ทีนี้ตอนจะแกะ พอเราเหมือนจะย้ายต้นนะครับ รากมันจะทะลุสแฟกนัมมอสจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือมันจะพันค่อนข้างแน่นเหมือนกันเนาะ เราก็ใช้ฟอกกี้ฉีดให้สแฟกนัมมอสเขาชื้นหน่อย ถ้าเกิดสแฟกนัมมอสชื้นเนี่ย ตัวราก รากที่เขา รากต้นไม้ที่เกาะกับสแฟกนัมมอสครับ เขาจะหลุดออกมาง่ายขึ้น เวลาที่เราดึงต้นออกมามันจะได้ไม่ช้ำอะครับ รากจะได้ไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาไปชำต่อก็จะ จะโตไวนะครับ เนี่ยง่ายมาก เริ่มยาวแล้ว ทำฝั่งนี้บ้าง อันนี้ก็เป็นสแฟกนัมมอสที่แบบ อืม ผมไม่ได้ ไม่ได้เอามาใช้อะ คือเหมือนกับว่าใส่กล่องไว้ แล้วก็ไม่ได้เอาออกมาใช้นานมากนะครับ สีก็เลยคล้ำๆหน่อยเกี่ยวว่าไม่รู้ ตัวนี้เป็น เป็นตัวไม่แพงอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าชิลีหรือของนิวซีแลนด์นะครับ แต่ว่าก็คือเขาจะค่อนข้าง เอ่อ ไม่ได้คัดหญ้าออกนะ ก็จะมีเศษหญ้ามีอะไรปนบ้างนะครับ แต่ว่าราคาไม่แพงอะ ก็ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แค่มันไม่สวยเท่านั้นเอง มันสีมันไม่สวยแล้วก็มีเศษอะไรปนเงี้ยครับ แต่ผมจำราคาไม่ได้แล้วนะอันนี้ แต่จำได้ว่ามัน มันถูกมากเลยอ่ะ อันนี้คือซื้อมาตั้งนาน นานก็ใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมด ราคาประมาณน่าจะประมาณ สองสามร้อยอ่ะ แล้วมันเยอะมากเลยนะครับ อ่า ทีนี้พอเรา อันนี้ทำคร่าวๆเนาะ ถ้าเกิดใครเห็นว่าตรงไหนมันแหว่งไปอะครับ ก็คือเอาสแฟกนัมมอสโปะ แล้วก็เอาด้ายพันทับนะครับ อ่า เนี่ยจะเห็นเป็นแบบนี้ ทีนี้ตรง ตรงฐานเนี่ยเราจะเหลือเป็นก้านไว้เพื่อใช้สำหรับการเสียบนะครับ บางทีเราอาจจะ เอ่อ ทำให้มันปลายแหลมนิดนึงนะครับ โดยตัดนะครับ ให้มันเป็นแนวปลายแหลมนะครับ อ่า เรียบร้อย ตรงนี้พอเราจะปิดเก็บแล้วก็พันๆหลายๆรอบเอา ไม่หลุดนะครับพวกนี้ ดึงได้เลย นี่เสร็จแล้วหนึ่งอัน ใช้การได้นะครับ เจ้าต้นไม้ก็ไต่ดีนะครับ เห็นไหม ลองนำไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำก้านที่เหลือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่าพอเอาไปใส่ในกระถางต้นไม้แล้วเนี่ย มันเป็นในลักษณะแบบไหนเนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ